สวัสดีค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสอนท่าดิบเพลงฐานะอะไรก็ได้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 7 8 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าง่ายๆ8ที่1นะคะใช้ grapevine ไป1 2 3 8 5 6 7 8 8ที่2เดินไปเหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4เพิ่มเข้ามาโยก5 6 7 และ8 8ที่3นะคะโยก1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่4ใช้ไขว้นะคะ1 2 3 4กลับหน้าลองแบ็ค5 6 7 8ต่อ1 2โยก3 4 5 6 7 8 8ที่6นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 8สุดท้ายไป1 2 3 4 5 6 7 8เราจะเริ่มใหม่นะคะอีกด้านหนึ่งเป็นด้านหลังหรือจะเต้นสี่ด้านก็ได้นะคะแต่ทำให้ดูสองด้านมันจะง่ายท่าที่หนึ่ง